สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาสปอยกรุ๊ปมิกหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งแอนวันเพิ่งคุยมาสดๆร้อนๆนี่เองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังเลยนั่นเองนะครับโดยกิจกรรมใหม่ที่จะเข้าวันศุกร์นะครับ ก็คือจะเป็น Winter Fest นั่นเองครับ ก็จะมีของให้เก็บนะครับ นั่นก็จะเป็นพวกโทเค็นนะครับบอลอะไรพวกนี้ครับ Go Elite นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ แต่ว่าเอาเป็นว่ามีกิจกรรมใหม่แล้วกันนะครับ Winter Fest นั่นเองนะครับนะครับ กิจกรรมนะครับมีโอกาสที่จะได้ลุ้น อาร์ เก้า ด้วยนะ Overall หนึ่งร้อยสอง นะฮะตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้มีผลกระทบกับโรนัลโด อาร์ เก้า หนึ่งร้อยสอง ด้วยนั่นเองครับ อันนี้ผลกระทบที่หนึ่งนะ คือแบบว่าสามารถสุ่มได้นั่นเองครับ เดี๋ยวจะมีอีกผลกระทบหนึ่งนะฮะในช่วงท้ายนั่นเองครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรม Main Winter Fest นะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้เราได้แลกนักเตะนั่นแหละนะครับ แต่ว่านักเตะเนี่ยเขาไม่ได้เอามาโชว์สักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นคร่าวๆว่ามีคิเลียน เอ็มบัปเป้แล้วกันนะเอาประมาณนี้ครับเนี่ยสิบแปด วัน เออโอเค มีกิจกรรมให้เล่นไม่แน่ใจว่า สิบแปด วัน หรือเปล่าประมาณนี้นะอ่ามาคุยในเรื่องของ World Cup บ้างครับนะครับ ต่อจากกลุ่ม G กลุ่ม H นะครับ ก็จะเป็น Mix Group นั่นเองครับ ซึ่งแต้มนะครับสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันเลยนะ แต่แค่การเดินนะครับ อาจจะมีความแปลกๆนิดนึงนะ แปลกตานิดนึงนะครับ ไม่เหมือนทางเดินในกลุ่มต่างๆที่เราเคยเดินมานั่นเองครับนะ แต่ว่าในเรื่องของแต้มนะใช้เท่ากันนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ครับ overall หนึ่งร้อยห้านะครับ ก็จะเป็นมิโตวิกนะครับ แล้วก็ปาเกต้านั่นเองครับนะมิโตวิกพี่ไม่ได้แคปมานะครับนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนใช้หรือเปล่านะ แต่ว่านี่ครับปาเกต้านะครับ ก็ stat ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยห้าครับเนี่ย stat คร่าวๆนะประมาณนี้ครับอืม skill boost ก็คือในเรื่องของ long passing นะครับ คือโยนยาวนั่นเองครับอ่าในทางเดินนี้นะครับนะสุดสายก็คือเดวิดซีแมนนั่นเองครับ ใครที่ตามหา จี เค นะครับเนี่ยสายนี้รอได้เลยครับ มาแน่นอนฮะในตำแหน่งของ จี เค นั่นเองครับ ในเรื่องของ stat เราดูตรงนี้คร่าวๆได้นะ แต่ว่าดูแบบละเอียดละเอียดดูยากนิดนึงนะ ดูคร่าวๆตรงนี้ไปก่อนนะครับ ของแท้แน่นอนนะวันศุกร์นะ หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้แหละช่วงประมาณ ห้าหก ทุ่มนะครับ เดี๋ยวหลังจากอัปเดตนะครับ ก็จะได้เจอ stat ของแท้เลยนั่นเองนะครับ ที่เด็ดสุดนะครับในเรื่องของ Icon Prime นะครับ นั่นคือ อาร์ บี นะครับคาร์ลอสอัลเบโตมาแล้วนะครับ ในกรุ๊ปมิกหนึ่งนั่นเองนะครับนะ มาแล้วมาแล้วนะครับนะ อาร์ บี ครับ ที่เราเก็งกันไว้ว่าจะเป็นซานิตินะ พี่คิดว่าน่าจะมา Star Plus ร้อยเจ็ดนะ โอ้โห ไม่มานะครับ เอาเป็นว่าคาร์ลอสอัลเบโตมาแทนแล้วกันนะครับ ก็คือแบบเดินไปกว่าเดิมอีกนะ โหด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 ครับกลุ่มนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นนักเตะนะครับ ที่แบบว่าเพิ่มเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นไคฮาแวร์ตนะครับ overall หนึ่งร้อยสามครับ stat ก็ประมาณนี้แหละนะฮะคร่าวๆประมาณนี้ฮะคนถัดมาครับก็จะเป็นกูเรโลครับ ก็จะเป็น แอล บี นะครับมาจอร์ดีอัลบ้ามาแล้วนะครับกูเรโลก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ skill move สี่ดาวนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูไส้ในกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เวนิซุสมาครับ ตามความคาดหมายนะฮะนะ ฟอร์มดี ฟอร์มดีนะฮะ ก็มาที่โอเวอร์หนึ่งร้อยหกเลยนะครับนะ โอ้โห รู้สึกว่า แอล ดับเบิลยู นะครับ หรือว่าปีกซ้ายนะครับ เขาเรียกว่ามีการแข่งขันกันดูเดือดมากๆเลยนะฮะ ในตำแหน่งนี้นะฮะ เวนิซุสก็มาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ อยากให้ อาร์ ดับเบิลยู มามากกว่านะ <laughs> อยากได้ อาร์ ดับเบิลยู Overall หนึ่งร้อยหก มาแข่งมากกว่านะ เออ แต่ว่ามา ไม่เป็นไรครับ มันมีหลายกรุ๊ปอยู่นะ ถัดมาครับก็จะเป็นเอเดงอาซานะครับ มาตำแหน่ง ซี เอฟ หนึ่งร้อยห้า นั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ฮะ skill move ก็สี่ดาวเนาะ skill boost เป็น shooting นั่นเองนะครับ อ่า ลูก้าโมดริกครับ เดอะแบ็กแห่งโอโครเอเชียนะครับ ก็มาด้วยเหมือนกันครับ ดูแล้ว stamina ก็โอเคนะ เท้าโอเคนะครับนะ ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของ ซี เอ็ม นะครับ นี่เลยครับผม ชไวนี่ครับ ชไวนี่ครับ เออ ชไวนี่นี่ไม่แน่ใจว่าจะมาคล้ายๆเวลอนหรือเปล่านะ หมายถึงว่ามาแบบให้เราสุ่มหรือเปล่านะครับ แต่ในเรื่องของนี่ครับ เท้า stamina นะครับ skill move นะ เออ จากสามดาวที่เราเคยเห็นมาก่อนนะครับ วันนี้มาสี่ดาวนะ เออ เนี่ยดู ดู เอ่อ stat คร่าวๆนะครับ เนี่ย การส่งบอลเนี่ย ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ โอ้ ชไวนี่ถ้ามาไม่แน่ใจว่ามาแบบสุ่มหรือเปล่านะ ถ้าสุ่มเพชรนี่จะแจ่มมากๆเลยครับนะ รอซื้อ รอซื้อนะฮะ รอซื้อเอานะ เพราะว่าไม่น่าจะสุ่มได้นะสำหรับพี่นะครับ นะ ประมาณนี้ฮะ ชไวนี่ครับ อ่า ที่เด็ดกว่านี้ครับ คือโรนัลโดครับ คือไม่แน่ใจว่าชไวนี่หรือโรนัลโดเนี่ย ใครสักคนเนี่ยจะต้องสุ่มนะ แต่ที่เขาคุยคุยกันน่ะ ไม่รู้ว่าโรนัลโด โรนัลโดเนี่ยจะมาใน Star Pass หรือเปล่านะ ใครสักคนเนี่ยมันน่าจะมาใน Star Pass พี่คิดว่าโรนัลโดน่าจะเป็นแบบแพ็คแพ็คเปิดไหม ไม่น่าจะมา Star Pass นะครับ เพราะว่าโหระดับโรนัลโดมา Star Pass นี่คนก็เติมกันเยอะเลยสิ ดังนั้นพี่ว่าน่าจะมาแบบแพ็คสุ่มนะครับนะ คล้ายๆโรนัลดินโญ่มากกว่านะครับนะ คล้ายๆประมาณนี้ครับ เอ้ยไม่ใช่สิ คล้ายๆ คล้ายๆเจซินโญ่มากกว่านะครับสำหรับโรนัลโดครับ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ FIFA Point เท่านั้นหรือเปล่านะ เออ อันนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนึงครับ แต่ว่าน่าใช้มากๆเลยครับ เนี่ยโห speed ดีมากๆเลยนะ stamina ดีด้วยนะ เออ ใครก็น่าใช้อ่ะ พี่ก็ยังอยากใช้เลยนะครับสำหรับโรนัลโดคนนี้ครับ อ่ะ หมดแล้วครับ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะนะ ก็เดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับ กิจกรรมจะเข้าจริงๆจังๆแล้วล่ะนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะว่าโรนัลโดนะครับ หรือว่าชไวนี่นะครับ ใครสักคนเนี่ยจะอยู่ใน Star Pass นั่นเองครับ แต่พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นชไวนี่แหละนะ ส่วนโรนัลโดเนี่ยน่าจะมาในแพ็กสุ่มนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี นะครับ สวัสดีครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ